สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ชาวช่องยูทูบ kanyakorn 29 นะคะ สวนหลังบ้านค่ะ สวนปิกนิกน่ารักนะคะ ต้นชะมิดเราค่ะ ต้นหอมนะคะ สวยงามมากเพื่อนๆ นะคะ สวยงามมากนะคะ ต้นแมงกรดนะคะ ไม่ใช่ อันนี้ต้น อันนี้เขาเรียก เนี่ย แม็กกี้ค่ะ ต้นแม็กกี้นะคะ อันนี้ก็บลูเบอร์รี่นะคะ ออกดอกจะติดหรือเปล่าไม่รู้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยพันธุ์ใหญ่ด้วยนะคะ บลูเบอร์รี่ของเราค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นต้นตักเคอร์แบร์นะคะ นี่ออกดอกดกเชียวค่ะ นี่ค่ะ กำลังเป็นหมากเป็นหน่วยนะคะ สวนหลังบ้านต้นนี้สิดกมากแล้วนะคะ ปีนี้สิดกหลายอยู่เนาะค่ะเนาะ มาตรงนี้ก็จะเป็นต้นโพหลีนะคะ นี่ค่ะ กระเทียมยักษ์ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ดูสิคะเนี่ย กระเทียมยักษ์ค่ะ กระเทียมยักษ์ เอาไปเอาพันธุ์มันซะพี่น้อง บ่ต้องเอาไปกินดอกเนาะค่ะ เอาพันธุ์เขาจ้า นี่ก็ขะสะเดาหลังบ้าน ต้นนี้ก็ยอดเหลี่ยมยาบยาบอยู่พี่น้อง มึงดูสะเดาไหมคะ ยอดใหญ่ๆ อวบๆ โตๆ นะคะ น่าเก็บไปลวกไหมเพื่อนๆ นะคะ บ่ได้ไปเก็บไกลยากดอกค่ะ หลังบ้านยายกรก็บ่อึดจ้า อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่นั่งจิบกาแฟ กินอาหารหลังบ้านนะคะ ชิลๆ ค่ะ ตอนนี้รัดคาแบร์นะคะ กำลังจะออกดอก เดี๋ยวจะพาไปชมต้นซุกินี่นะคะ ไปชมซุกินี่ต่อจ้ะ พามาชมต้นตักคาแบร์ค่ะเพื่อนๆ นี่ไง เพื่อนๆ เห็นลูกของเขาไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกดกนะเพื่อนๆ นะ ดกอยู่นะคะ ลูกงาต่ำๆ เป็นได ปุ่นค่ะ ลูกมันเขียวๆ กำลังจะโตค่ะเพื่อนๆ เยอะอยู่ค่ะเพื่อน เยอะอยู่ เยอะอยู่ ปีนี้ก็ดกอยู่นะคะ นี่ค่ะ โอ้ เอามาให้เพื่อนชมน้ำ พุ่มบักใหญ่เลยเด้อค่ะ นี่เด้อ พุ่มบักใหญ่เลยจ้ะ อันนี้ก็ต้นซุกินี่ยายกรจ้า ซุกินี่ค่ะเพื่อนๆ พาชมนะคะ จักเสือวิดีโอหยังมาฝากก็เอาผลงานหลังบ้านมาฝากกันแล้วกันนะคะ ซุกินี่ยายกรกำลังงามค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ซูกินี่ค่ะ หรือต้นบวบนั่นเองนะคะเพื่อนๆ สวนน้อยๆ น่ารักของยายกรนะคะ สวนน้อยๆ หลังบ้านของเราจ้ะ โอ้โห นี่ก็สลัดนะคะ โหระพานะคะ ผักกาดหินกำลังเกิดพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ผักกาดหินยายกรนะคะ แล้วก็นี่ก็มา นี่ สลัดปลูกใส่กระถางนะคะ แล้วก็นี่ต้นหอมค่ะ ปลูกไว้หาฉุกเฉินกับมาตัดไปใส่ลาบใส่ก้อยพี่น้อง นี่กำลังพอกินเลยทีเดียวนะคะ หอมปลูกใส่กระถางเอานะคะ สวนน้อยๆ นะคะ มีทั้งผักมีทั้งดอกไม้ผสมผสานกันจ้าเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ค่ะ สุดสวยเลยค่ะ เอาละค่ะ จากลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยายกรสิพาพี่น้องไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ แล้วก็สิพาไปเบิ่งเห็ดนะคะ เห็ดปีกนกนะคะ ไปชม ไปเก็บเห็ดปีกนกกันวันนี้เนาะ อ่ะ ไปแล้วค่ะ เฮาสิไปป่ากันต่ออยู่จ้า ค่ะ มึงดูพี่น้อง บาด เห็ดงามคัก เห็ดปีกนกค่ะ โคตรสวย ดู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  ดูขอนนี้ค่ะ อ่อน ยังอ่อนอยู่เลยค่ะ อุ้ย ไปแล้วจ้า ไปแล้ว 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 โอ้ย เสียงเห็ดเกิดอยู่ในโกนไหมพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ หันมองหน้าบ่ออกค่ะ พี่น้อง เห็ดปีกนกค่ะ เอาอีกพี่น้อง มันยังอ่อนอยู่เด้อค่ะเด้อ อุ้ย เดี๋ยวเด้อ พี่น้อง บ่มีหม่องวางเห็ด เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดขาเห็ดให้ดูจ้ะ นี่ก่อนเอาออกนะเพื่อนนะ ตัดออกพี่น้องนะ เอา มันคือจังกำเขาอยู่บัดนั้น เออ นี่ ตัดทิ้ง ตรงนี้อยากเหนียวเนาะ ตรงนี้หยิกเข้าอ่ะ เอาตัดออกอีกทีละ เอาแตะหม่องมันอ่อนกลับบ้านจ้ะ นี่ อุ๊ย นี่ได้เท่านี้แหละพี่น้อง อ่ะ โอเคค่ะ มาค่ะพี่น้อง ไปเอาเห็ดมาใหม่ๆ เฮามากินข้าวกันเด้อค่ะ เห็ดบ่ทันต้มอยู่พี่น้อง บ่มีกำลังนะคะ ตอนนี้มากินก๋วยเตี๋ยวน้องวัวก่อนนะคะ แล้วก็ลาบเนื้อสดๆ กินกับข้าวเหนียวนะคะ ผักสดๆ นะคะ เมนูวันนี้สุดยอด มากินข้าวกันค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนจ้า